One minute this and that. Why are you so fat? You're so lazy. อือหือ อยากจะตอบกลับไปมาก แหมแล้วดูคนพูด ก่อนจะพูดนะดูตัวเองก่อน แต่ว่าพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าไงอะ Look who's talking. ดูสิใครพูด
He's, um...
Wolverine. I hear you're quite an animal.
Look who's talking.
เป็นสำนวนหรือว่าวลีที่เขาใช้พูดกันเวลาที่มีคนมาว่าอะไรเราแล้วเราแบบแหมดูตัวเองก่อนไหม คือเขาว่าเราอะแต่ไอเรื่องที่เขาว่าเราอะเขาก็เป็นเขาก็ทำ I'm lazy. Look who's talking. Girl, you need to get more exercise. <laughs> Look who's talking. หรือบางทีในความหมายคล้ายๆกันเขาก็พูดเป็นวลีว่า someone can talk. Someone is a fine one to talk. ความหมายคล้ายกับ look who's talking เลยค่ะ ก็คือคนที่กำลังว่าคนอื่นอยู่ตอนเนี้ยเขาก็เป็นเองทำซะเองอะ I was late, so my boss was furious. He can talk. He's never on time. อันนี้ก็เป็นวลีที่ทำให้เราได้รู้ได้เข้าใจไว้ว่า อ๋อ มันแปลว่าแบบนี้ แต่ไม่ต้องเอาไปไฟใครนะคะ เอาไว้เวลาที่เราดูหนังหรือดูคลิปวิดีโออะไรเราจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น หรือจะเอาไว้แซวกันกับเรื่องที่มันเป็นเรื่องบวกๆ เรื่องแบบชื่นชมกันก็ได้เหมือนกันนะคะ You're beautiful. Oh, look who's talking. ถามเองตอบเองคุยเองงงเคยได้ยินวลีนี้จากที่ไหนกันบ้างมาคอมเมนต์แชร์กันนะคะ That's it for one minute. Bye.